BJC Aesthetic Awards สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้ธีม ImmersiveBeauty โดยบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จและความก้าวหน้าที่ยอดเยี่ยมในวงการความงามตลอดปีที่ผ่านมา และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานก็คือ การเปิดตัวเบลล่าราณีในฐานะพรีเซนเตอร์ของนาโบตะโบทูลินัมท็อกซินจากเกาหลี แบรนด์แรกในเอเชียที่ได้รับการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ ล่าสุดกับแคมเปญ NABOSaysHi ที่เพิ่งเปิดตัวออกมา ซึ่งเบลล่าได้ถ่ายทอดความเป็นตัวเองในบทบาทของผู้หญิงยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังและรอยยิ้ม ที่สะท้อนถึงความงามจากภายในและภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ
งานในวันนี้นะคะ
ใช่ครับมาพูดเลยกับงานครับ
ค่ะก็เป็นงานประจำปีค่ะที่ปีเป็นงานที่จะขอบพระคุณนะคะอาจารย์คุณหมอแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคลินิกแพทย์ค่ะที่จะเป็นการฉลองความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมาการมองไปข้างหน้าด้วยกันแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจแล้วก็ความร่วมมือความเชื่อมั่นใน
ครับ
บี เจ ซี ค่ะคุณเบลล่าสิคะ
โอ้ย
โอ้คุณคุณเบลล่าสวยงามมากค่ะทั้งจากข้างในและข้างนอกค่ะซึ่งก็
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะ โดยตรงกับในคอนเซปต์ที่เราเป็น Immersive นะคะ Beauty ก็อยากให้ทุกๆท่านได้ชื่นชมทางคุณเบลล่าแล้วก็ขอบคุณที่คุณเบลล่าก็ให้เกียรติเราได้เป็น
ครับ
Ambassador ของ Nabota นะคะก็จะเป็นเกียรติของความถึงเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นแบรนด์แรกใน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอเชียนะคะ ที่ได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วด้วยเนี่ยค่ะการเข้ามาในเมืองไทยในรอบห้าปีนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ
ครับ
อืม
คุณเบลล่าก็จะได้มาช่วยตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกๆท่านค่ะเพื่อที่จะได้นำความงามของคุณเบลล่าเป็นตัวแทนแล้วก็ให้สวยจากข้างในสู่ข้างนอกเลยค่ะ
ยัง
ค่ะ NABOSaysHi ก็เป็นแคมเปญนะคะซึ่งก็จะเป็นที่ represent ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็น Hi Hello แต่ว่าใน Hi นี้ก็มีสาม
หรือว่า
Hi ด้วยกันค่ะ High Pure ก็คือเป็นความบริสุทธิ์ของ
ครับ
Product อย่างมากนะคะ High Technique ก็คือเราใช้เทคนิค Vacuum ที่จะรักษาคุณภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะแล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่ง
ครับ
High นะคะ <laughs> ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ
ครับ
Product ค่ะที่ได้รับการตอบรับที่ได้ประสิทธิภาพอย่างดียิ่งค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือรู้จักกับแบรนด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยให้ทางแบรนด์ได้ดูแลอยู่แล้วค่ะก็ก็เลยรู้สึกมั่นใจในตัวของทั้งคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้รับด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็น brand ambassador ก็คือมั่นใจที่จะบอกกล่าวสู่ทุกคนค่ะว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเราเออเรามั่นใจที่จะนำมาดูแลตัวเองค่ะแล้วก็เออแคมเปญนี้ก็คือเป็นแคมเปญที่อยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะคะมั่นใจในความสวยของตัวเอง แม้ว่าเออแต่ละคนจะมีความสวยแบบไหนก็อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างสดใสแล้วก็มั่นใจค่ะเพราะว่าเรามี NABOSaysHi โบทักพักรอย
อ่
ก็ จะไว้ค่อยๆเอ่อเปิดเผยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ในด้านของทางคุณเบลล่าที่ได้เข้ามาเป็น brand image แล้วก็ brand ambassador ก็อาจารย์คณะแพทย์แล้วก็ลูกค้าก็ ชื่นชมแล้วก็มั่นใจอย่างมากค่ะ ซึ่งก็ตัวสุดท้ายของ High ที่เรียกว่า High Effect ที่คุณเบลล่าบอกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นเลยอะค่ะ ค่ะ